โย และนี่คือ Free Fire เล่นทั้งวันทำไมมีแต่ของขาย กูดัน rank ทั้งวันไอชิบหายมึงตั้งใจฟังนะ ก่อนจะแบกต้องแจกมาก่อน ก่อนจะแดงก็ต้องโกมาก่อน เพราะเวลานี้ต้องขึ้นแกนก่อน แล้วถ้ายังไม่ตายมึงก็ต้อง down ก่อน และนี่คือ Free Fire สาวของแท้พวกกูดัน rank ยาว ถึงไม่มี skin ปืนแพรวพราวแต่กูก็ยิงมึง down กูไม่รู้กูโดดมาจากไหน กูไม่รู้มึงโดดมาจากไหน ถ้ากูคนเดียวสี่หนึ่งกูไม่ไหวแต่นี่คือ Free Fire ที่ motherfucker เพื่อนเพื่อนและกูยิงคมจัด แม่งร้องโปรจัดกูโดนแบนแต่กูปลดแบนเป็นไอศาสตร์อ่ะอ่ะและเพื่อนผมแม่งก็เล่นกากจัด แม่งวิ่งอย่าง bot แม่งแจกกันจัดแม่งโคตรโง่เลยไอศาสตร์ กูสายฟรีไม่ได้เติมแต่ตอนเนี้ยเหมือนเติมไม่ได้ฟรีอ้อแล้วพวกมึงก็สงสัยว่ากูได้ของดีๆมาจากไหนอ้อและนี่คือเสียงจาก Free Fire ที่มึงบอกว่ากลัวโหดจัดก็แค่ตายบ่อยจนเพื่อนไม่อยากจะชุบแต่ถ้าเรื่องชุบนี่กูไม่ไหวเพราะกูไม่ค่อยจะเก่งนัก เคนลี่มันเป็นสกอยไปกับแม็กซิมผู้พาไปสเคิร์ฟเคนลี่ชอบไปสเคิร์ฟแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work อาลูกตอนมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอเมีย so hurt so hurt